มาติดตามประเด็นในสังคมไทยกันค่ะกับดิฉันฉันชนกเสียงใสคุณผู้ชมคะปกติค่ะคุณผู้ชมเปิดแอร์กี่ตัวกันคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยต้องไม่เท่าเคสนี้แน่นอนค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะมีคนเปิดแอร์ห้าตัวไปเลยฉ่ำๆแบบไม่เกรงใจหน้าหนาวด้วยทีนี้ค่ะพอเจ้าหน้าที่มาตรวจนะคะพบว่าค่าไฟเนี่ยเสียไม่ถึงพันค่ะเรื่องก็โป๊แตกค่ะคุณผู้ชมแล้วเรื่องนี้นะคะจะโป๊แตกยังไงเรามาฟังกันค่ะเมื่อวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาค่ะพนักงานช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนครราชสีมาพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสภ.โพกลางค่ะเข้าตรวจสอบมิเตอร์ไฟฟ้าของอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งในตำบลปรุงใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะพบว่ามีการดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้ามานานกว่าสองปีถูกจับได้แล้วแต่ว่าไม่เข็ดทีนี้ค่ะก็กลับมาทำซ้ำอีกอาคารพาณิชย์แห่งนี้นะคะเป็นอาคารสองชั้นเคยเปิดร้านอาหารปัจจุบันค่ะปิดกิจการไปแล้วแต่ยังคงมีคนพักอาศัยอยู่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบค่ะพบว่าในบ้านมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศทั้งหมดห้าตัวแต่พนักงานทราบว่าบ้านหลังนี้ค่ะจ่ายค่าไฟไม่ถึง หนึ่งพัน บาทจึงสงสัยแล้วก็ขอตรวจสอบมิเตอร์ไฟฟ้าค่ะหลังตรวจสอบค่ะพบว่ามิเตอร์ไฟฟ้าถูกดัดแปลงด้วยการตัดสาย neutral ออกสลับเฟสค่ะทำให้สายดินตัดสกรูหูข้างมิเตอร์เพื่อให้มิเตอร์ไฟฟ้านะคะหมุนช้าลงส่งผลให้กระแสไฟฟ้าเข้าออกไม่ตรงกับการใช้งานจริงตรวจวัดค่ากระแสไฟฟ้าค่ะสิบเจ็ดแอมป์แต่กระแสไฟฟ้ามิเตอร์นะคะเพียง หกจุดศูนย์ แอมป์เท่านั้นทำให้จากเดิมค่ะเสียค่าไฟเฉลี่ยเดือนละ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทแต่จ่ายจริงเดือนละ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทค่ะเจ้าหน้าที่นะคะจึงได้ทำการบันทึกหลักฐานพร้อมแจ้งกับเจ้าของบ้านให้ทราบค่ะและทางเจ้าตัวก็ยอมรับผิดแต่โดยดีอธิบายว่าตนอยู่บ้านหลังนี้มาประมาณหกปีเดิมขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มคาดไว้ว่าน่าจะใช้ไฟฟ้าเยอะและไฟฟ้าสูงจึงจ้างช่างค่ะมาดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้าแต่เมื่อสองปีก่อนเคยถูกจับได้จ่ายค่าปรับไป สี่หมื่น บาทแต่ก็ยังไม่เข็ดค่ะกลับมาทำซ้ำอ้างค่ะว่าเพราะว่าอากาศร้อนจึงต้องเปิดแอร์และไม่คิดว่าตนจะถูกตรวจจับได้เป็นครั้งที่สองค่ะซึ่งในปีนี้ค่ะมีผู้ลักลอบดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยกว่าหกสิบรายรวมมูลค่าความเสียหายสูงถึงสิบล้านบาทค่ะทั้งนี้นะคะการไฟฟ้าฝากถึงทุกครัวเรือนค่ะอย่าหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อของช่างที่เข้ามาหลอกว่าการดัดแปลงมิเตอร์สามารถลดค่าไฟได้เพราะถ้าถูกจับก็ต้องเสียค่าปรับค่อนข้างสูงซึ่งอาจจะมากกว่าค่าไฟที่ต้องจ่ายในหนึ่งเดือนค่ะทางเจ้าหน้าที่นะคะจึงอยากฝากเตือนคนที่กำลังคิดจะกระทำความผิดลักษณะนี้ว่าอย่าทำเลยเพราะการลักลอบใช้ไฟฟ้าโดยผิดกฎหมายมีค่าปรับสูงมากเพราะค่าปรับมิเตอร์ไฟฟ้าก็ประมาณ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะและก็ยังมีการปรับค่าไฟฟ้าย้อนหลังไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ปีด้วยฝากด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยยอมเสียค่ามิเตอร์ไฟฟ้าตามที่มิเตอร์บอกดีกว่าค่ะอย่าดัดแปลงเลยค่ะไม่งั้นเนี่ยจะเสียค่าปรับสูงและก็อาจจะติดคุกด้วยค่ะ